ขออนุโมทนาในกุศลบุญที่อาจารย์ลักษณ์ได้นำคณะญาติโยมได้มาทำบุญแล้วก็เป็นคณะศรัทธาที่ได้มาปิดทอง วัดน่วมกานนท์ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครก็ขออนุโมทนาในกุศลที่คุณโยมอาจารย์ลักษณ์ ได้มาประชาสัมพันธ์บอกบุญกับญาติโยมญาติโยมที่ได้สนใจแล้วก็มีความศรัทธาก็เชิญชวนมาปิดทองไหว้พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ <coughs> มาร่วมกันสร้างวิหารพุทธชัยมงคลมีโครงการว่าจะสร้างในเวลาอันไม่นานนี้เพราะว่าทางวัดยังขาดจตุปัจจัยจึงขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วก็อาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศเป็นผู้นำบุญในครั้งนี้อาตมาภาพในนามเจ้าวาดวัดน่วมกานนท์ก็ขออนุโมทนาที่คุณโยมอาจารย์ลักษณ์ได้มีจิตศรัทธาได้มาเป็นผู้นำบุญผู้นำศรัทธาให้แก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาภาพก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยที่สิงสถิตอยู่ในสากลโลกนี้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้ดลบันดาลปกป้องคุ้มครองท่านอาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญจะนึกสิ่งหนึ่งสิ่งใดหากมาดแม้นเป็นไปในธรรมอันชอบธรรมแล้วขอให้ท่านอาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศและคณะ ผู้จัดทำรายการ จงประสบแต่สุขสำเร็จดังประสงค์ทุกประการเทอญ
ทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้ชมไปนะคะ ก็คือดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีพิจิกค่ะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีพิจิกรู้แล้วว่าครึ่งปีหลังเนี่ยดวงชะตาจะไม่ค่อยดีนะตกลงไปสักนิดนึง จะต้องหาโอกาสนะคะ ไปไหว้พระนอนองค์ใหญ่เลยนะคะ ที่วัดน่วมกานนท์นะคะ ไปไหว้พระอธิษฐานขอพรถือว่าเป็นมงคลที่จะเสริมดวงชะตาทำให้คุณผ่านพ้นโพยภัยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ พอจะมีเวลาเหลือที่จะตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมทางบ้านก็ไม่รอช้านะคะ ก็เปิดสายนะคะ คุณผู้ชมโทรเข้ามาได้ที่นะคะ ศูนย์สองนะคะ เก้าสามสี่ เก้าห้าหกหนึ่งถึงสองนะคะ พอจะมีเวลาเหลือค่ะ คุณผู้ชมโทรเข้ามาได้นะคะ สายแรกสวัสดีค่ะคุณสาร
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะคุณสารคะเป็นยังไงบ้างในตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตบ้างไหมคะ
โอ้ ยังเลยอาจารย์กุ้มใจ
ยังเลยเหรอถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวแก้วเริ่มต้นพยากรณ์ให้คุณสันเลยหนึ่งคำถามถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อการเงินมันติดลบเยอะอาจารย์
การเงินใช่ไหมถ้าอย่างนั้นนะคะขอทราบวันเดือนปีเวลาเกิดค่ะ
วันศุกร์วันศุกร์ยี่สิบแปดยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองสี่เก้าหก
ค่ะ กุม กุมภาพันธ์นะคะ
สองสี่เก้าหก
สองสี่เก้าหกเวลาเกิดค่ะคุณสาร
ตีสี่ครึ่งครับ
ตีสี่ครึ่งนะตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่มีเรื่องดีๆเลยเหรอ
ยังอาจารย์มานั่งกุ้มใจในติดลบเยอะ
อ่ากุ้มใจนะไอ้อย่างนี้ค่ะตามดวงชะตาของคุณสันนะเกิดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกเวลาตีสี่ครึ่งนะตามลัคนาเวลาที่เกิดนะคุณสารคุณสันเกิดลัคนาราศีมังกรคือจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงประมาณเอ่อปีคือในช่วงแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีและเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีมังกรเพียงแต่ว่านะคะในตอนนี้เนี่ยคุณมีดาวอริคือดาวพุธในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยจากนี้ไปเดือนสองเดือนเท่านั้นเองดาวพุธกุมจุดดาวพุธเนี่ยได้ยกเข้ามากุมจุดเกิดของคุณเพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันจะต้องมีเหตุให้ผิดพลาดคลาดเคลื่อนในเรื่องนิติกรรมสัญญาการเจรจาการต่อรองต่างๆรวมถึงเรื่องการเงินมันจะเป็นในลักษณะที่เรียกว่าได้มาใช้ไป
ครับ
หรือว่ายังไม่เห็นกำไรเป็นกอบเป็นกำแต่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันคุณสันโดยภาพรวมเนี่ยคุณผ่านประมาณหลังจากวันที่เก้ากุมภาพันธ์ไปก่อนหลังจากวันที่เก้ากุมภาพันธ์อีกไม่กี่วันนี้เองมันจะมีโอกาสดีๆมีเรื่องดีๆในเรื่องการเงิน
ครับ ใช่ครับ
แต่แก้วแนะนำคุณนิดนึงคุณอยู่จังหวัดอะไรคะคุณสัน
ครับ อยู่กรุงเทพมหานคร
คุณอยู่กรุงเทพนะคุณเกิดราศีมังกรคุณเป็นคนมีดาวราหูเนี่ยเป็นดาวตัวแทนในเรือนการเงินแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินดวงนี้ก็กุมจุดเกิดของคุณด้วยในปีนี้ดาวราหูโดดเด่นมากถ้าคุณสารอยากมีโชคดีในเรื่องเงินแก้วแนะนำให้หาโอกาสนะคะไปไหว้ขอพรจากองค์เทพพระราหูทรงครุฑถ้าอยู่กรุงเทพใกล้ๆค่ะวัดบัวขวัญนะที่
ครับ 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 แล้วแล้ววัดไตรมิตรได้ไหมวัดไตรมิตรอาจารย์
คะ วัดไตรเอาอย่างนี้คือคุณไปไหว้ขอพรพระราหูเนี่ยถ้าคุณสะดวกไปวัดไตรมิตรคุณไปวัดไตรมิตรก็ได้
อ๋อได้
นะหรือว่าจะไปวัดบัวขวัญไปไหว้เทพพระราหูทรงครุฑก็ได้ได้เหมือนกัน
อ๋อรู้จักรู้จัก
ขอพรในเรื่องการเงินที่สำคัญคุณสันไปวัดไตรมิตรเขาจะมีคาถานะคุณเอกาจักขุเป็นบทสวดคาถาหัวใจพระราหูนะ
อ่าผมท่องทุกวันเลยอาจารย์ เอ๊ะอาจารย์ผมท่องทุกวันเลยไอ้กาจักกุนาฬิการาสุริยประภาตะหูขาสัจนะสัญญา
โหนี่ท่องขึ้นใจเลยนะเนี่ยเป็นสาวกเลยนะคืออย่างนี้คุณสัน
อาจารย์ผม ตอนเช้าผมเปิดร้านผมจะท่องนี้ทุกวันเลยสามจบ
ท่องอย่างทุกวันนะคืออย่างนี้ค่ะตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงประมาณเก้ากุมภาเนี่ยเขาเรียกว่าดวงมันยังดีแต่ยังดีไม่ที่สุดการเงินมันได้มาจ่ายไปแต่คุณอย่าไปจิตตกเพราะว่าในปีนี้หลังจากกุมภาพันธ์ดวงคุณดีมากหลังจากวันที่เก้าอดทนอีกไม่กี่วันนะคะแล้วทำอย่างที่คุณทำดีอยู่แล้วเอาใจช่วยนะ
ครับ ครับแล้ว ครับแล้วก็เคลียร์เงินได้นะอาจารย์
อะไรนะคะ
เคลียร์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 เครดิตได้นะอาจารย์
ได้แน่นอนหลังจากเก้ากุมภาคุณสันคุณอย่าจิตตกทำในสิ่งที่ดีทำบุญขอพรอธิษฐานด้วยแล้วคุณก็ขยันทำมาหากินด้วยปีนี้รวยกว่าปีที่แล้ว
ใช่ ครับขอบคุณมากอาจารย์
นะคะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะเดี๋ยวแก้วต้องขออภัยคุณผู้ชมนะต้องพักสายไว้เท่านี้เนื่องจากว่าเวลาเรามีจำกัดทีมงานบอกว่าให้อาจารย์ตอบ
ครับ
เอส เอ็ม เอส บ้างเพราะว่าคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาถามเยอะเลยนะคะก็เริ่มที่ เอส เอ็ม เอส แรกนะคะจากคุณ มานะนะคะ คุณมานะถามเรื่องการเงินและการงาน แต่ว่าเราให้หนึ่งคำถามเรื่องที่โดดเด่นในดวงชะตาของคุณเอาเป็นว่าแก้วดูเรื่องการเงินให้ก็แล้วกัน คุณมานะนะคะ เกิดวันที่ เก้า ค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ ไม่ได้แจ้งเวลาเกิด เพราะฉะนั้นตามช่วงวันที่เกิดคุณมานะเกิดราศีกันแน่นอนเลยนะคะ จากนี้ไปอีกรวมๆสองปีเนี่ยคุณจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะ ดาวเสาร์โคจรทับเรือนการเงินถือว่าเป็นปีที่หนักและเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากพอสมควร เพราะฉะนั้นเป็นปีที่คุณจะต้องทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะ ต้องใช้เงินด้วยความประหยัดนะคิดอะไรจะลงทุนจะทำอะไรในช่วงนี้อย่าทำอะไรที่ใหญ่เกินตัว ให้ทำแต่พอดีพอดีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือสถานะการเงินมันจะจ่ายมากกว่าได้ แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้คุณขาดทุนถ้าคุณรู้จักใช้เงินนะคะ นี่คือดวงชะตาของคุณมานะอีกสักท่านหนึ่งละกันนะคะ ก่อนปิดปิดเบรกค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณกิติภพนะคะ เกิดวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า คุณกิติภพแจ้งเวลาเกิดมาด้วยก็คือเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีนะคะ ก็ตามลัคนาเวลาที่เกิดนะคะ คุณเกิดราศีพฤษภถามเรื่องคดีความ เรื่องคดีความคาราคาซังมาปีกว่าๆแล้วค่ะ แต่ขอให้คุณอดทนสักนิดนึง ตอนนี้ดาวราหูโคจรยกทัพราหูเดิมในพื้นชะตา มันยังคงวุ่นวาย มันยังไม่จบง่ายๆ แต่หลังจาก เก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือขอให้คุณประนีประนอมอย่าใช้อารมณ์ที่สำคัญอย่าดื้อรั้น หลังจาก เก้า กุมภาพันธ์นะคะ ไปขอพรจากพระปางสมาธิหรือไหว้เทพพฤหัสบดีนะคะ จะเป็นมงคลที่ทำให้คุณเนี่ยมีหนทางที่จะเอาชนะคดีความได้ค่ะ ก็เอาใจช่วยแต่ต้องทำใจเพราะว่ายังวุ่นวายไปอีกปีกว่าๆนะคะ นี่ก็คือดวงชะตาของคุณกิติภพนะคะ ส่งท้ายเบรกที่สองค่ะ แล้วก็ช่วงที่สามพลาดไม่ได้ค่ะ ใครอยากรู้กิจกรรมอันเป็นมงคลเสริมดวงในช่วงปีชงนะคะ พลาดไม่ได้ติดตามช่วงหน้าช่วงที่สามค่ะ
Mix Major ชวนคุณพบกับภาพยนตร์ต่างประเทศในทุกรูปแบบความบันเทิง เริ่มต้นความมันไปกับภาพยนตร์แนวแอคชั่นกับ Action Movie Zone ผ่อนคลายอารมณ์กับภาพยนตร์แนวดราม่าและคอมเมดี้ในช่วง Happy Time หนังดี Mix Major ความมหัศจรรย์ของคนรักหนัง พบกับภาพยนตร์สุดโปรดที่หลากหลายประเภทพร้อมเสิร์ฟแบบไม่มีขีดจำกัด หมุนเวียนสับเปลี่ยนมาสร้างความเพลิดเพลินให้กับคุณทุกวัน ส่งท้ายวันด้วย Thriller Mix Major พบกับภาพยนตร์เขย่าวขวัญสั่นประสาทกับความกลัวที่จะฝังตรึงลึกลากลงสู่หัวใจของคุณในช่วงเวลาที่ทุกคนหลับไหลแต่คุณจะหลับไม่ลง Mix Major ความบันเทิงในรูปแบบ Big Cinema ในบ้านคุณ
ตรีมูรติ ความยิ่งใหญ่แห่งตำนานเทพทั้งสามองค์ พระพรหม พระศิวะ พระนารายณ์ เทพแห่งการสร้างการทำลายและการรักษา รวมกันเป็นหนึ่ง กลายเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์เดียว พบกับเทพศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงปาฏิหาริย์ให้แก่โลกมวลมนุษย์ได้ในตรีมูรติ ให้เสียงภาคโดยอินทรีหาชมได้แล้วในรูปแบบ วี ซี ดี วันนี้ทั่วประเทศ
สนับสนุนโดยสถาบันพยากรศาสตร์ สถาบันโหรชั้นนำของประเทศที่มีบุคลากรที่มีชื่อเสียงและคุณภาพ โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึงหก
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการฟันธงวาไรตี้นะคะ ช่วงนี้ก็ตามชื่อช่วงเลยค่ะ ฟันธงมหาเศรษฐี แต่ก่อนที่ คุณผู้ชมจะได้รู้ถึงกิจกรรมบุญนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ อันเป็นมงคลนะคะ ที่ก็จะนำมาบอกเนี่ยก็คือเป็นงานมหกรรมประจำปีงานมหกรรมพยากรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องนั้น แก้วก็ขอพูดก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาภาพลงก่อนเนาะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ ในเรื่องของดวงชะตานะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกนะคะ หรือว่าราศีอื่นๆที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากได้หนังสือดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของอาจารย์ลักษณ์นะคะ ตอนนี้กำลังจัดทำค่ะ เพราะว่าอาจารย์มีการแก้ไขนะคะ เพื่อให้หนังสือเนี่ยออกมาสมบูรณ์มากที่สุดค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ตั้งตารอนะคะ ก็ถือว่าไม่ถือว่าคงไม่นานแล้วก็อีกไม่นานก็จะได้เห็นหนังสือออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแน่นอนได้เห็นคำพยากรณ์ของอาจารย์นะคะ คุณผู้ชมที่อยากได้หนังสือดวงชะตานะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ รวมถึง ในหนังสือเนี่ยอาจารย์จะมีพระนะคะเขาเรียกว่าพระผงนะคะ เป็นพระผงประจำราศีเกิดแจกไปกับหนังสือด้วยเพื่อเป็นพระของขวัญให้กับคุณผู้ชมที่ซื้อหนังสือเนี่ยนะคะ ราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง คุณผู้ชมสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าโทรสั่งจองได้นะคะ ที่สถาบันพยากรศาสตร์ค่ะ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง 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 ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง หก นะคะ หรือว่าติดตามรายละเอียดของหนังสือได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟันธง ดอท คอม ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องหนังสือดวงชะตานะคะ แก้วก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน แล้วก็กิจกรรมค่ะที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการวันนี้กิจกรรมเยอะมากจริงๆ งานมหกรรมพยากรณ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อย่างรู้ฟ้าดินเสริมมงคลปีมะเสงแหมแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วค่ะระยะเวลาในการจัดงานนะคะก็คือตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์จัดทั้งหมด สิบสาม วันเรียกได้ว่าจุใจเลยนะคะสำหรับคนจัดงานนะคะผู้จัดงานนี้นะคะก็คือศูนย์การค้า Imperial World สำโรงนะคะร่วมกับสถาบันพยากรศาสตร์ค่ะจัดที่ Event Hall นะคะชั้น บี เอฟ ศูนย์การค้า Imperial World สำโรงเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ในละแวกดังกล่าวเนี่ยนะคะคือแถวสำโรงแถวสมุทรปราการเนี่ยนะคะใกล้ๆหรือว่าอยู่กรุงเทพก็ขับรถไปได้ในช่วงวันหยุดก็ได้หรือหลังเลิกงานก็ได้ในการจัดกิจกรรมนี้ช่วงเวลาถือว่าน่าสนใจมากนะคะโดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทำบุญโดยที่เรียกว่ายกวัดมาไว้ที่ห้างเลยสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีเวลาที่จะเดินทางหรือติดภารกิจไม่สามารถเดินทางไปร่วมบุญที่วัดไม่มีโอกาสได้เขียนแผ่นทองสร้างพระสร้างองค์พระปฏิมานะคะงานนี้อาจารย์ลักษณ์ยกวัดมาไว้ที่ห้างเลยค่ะโดยคุณผู้ชมนะคะถ้าไปร่วมพิธีเอ่อถ้าไปร่วมงานมหกรรมในวันดังกล่าวที่แก้วบอกไปเนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสได้ร่วมเขียนแผ่นทองนะคะสร้างพระเศรษฐีนวโกฏสามกษัตริย์ค่ะเขียนแผ่นทองแดงเพื่อร่วมหล่อนะคะโดยพระเศรษฐีนวโกฏสามกษัตริย์เนี่ยอาจารย์ลักษณ์จะประดิษฐานนะคะสร้างเพื่อประดิษฐานณพระอุโบสถวัดบัวขวัญนะคะจะทำพิธีเททองในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นก่อนวันที่ สิบ คุณผู้ชมที่ไม่มีโอกาสได้ไปที่วัดรีบไปที่ Imperial World สำโรงเลยค่ะไปเขียนแผ่นทองนะคะจะได้ร่วมหล่อพระร่วมสร้างพระด้วยกันรวมถึงยังมีการเขียนแผ่นทองแดงนะคะ จารึกชื่อนามสกุลนะคะสร้างท้าวเวสสุวรรณค่ะเป็นหนึ่งในสี่ขององค์จตุโลกบาลนะคะเพื่อประดิษฐานพระอุโบสถจตุรทิศค่ะที่วัดบัวขวัญเช่นเดียวกันโดยนะคะจะทำพิธีเททองในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือวันตรุษจีนเพราะฉะนั้นก่อนวันที่ สิบ คุณผู้ชมไปเขียนแผ่นทองเนี่ยนะคะก็จะได้ร่วมหล่อทั้งพระเศรษฐีนวโกฏสามกษัตริย์รวมถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะในโครงการนะคะก็ยังมีการให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะได้เขียนแผ่นทองจารึกชื่อนามสกุลค่ะสร้างองค์พระตรีมูรติเพราะฉะนั้นใครที่อาภัพคู่นะคะใครที่ยังโสดหาคู่ไม่ได้หรือว่าอยากมีความรักที่มีความสุขเนี่ยนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะกับการเขียนแผ่นทองนะคะสร้างค่ะองค์พระตรีมูรตินาฏราชซึ่งจะทำพิธีเททองนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ในวันมาฆบูชานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีเวลาเหลือเฟือเลยที่ให้คุณผู้ชมนะคะมีโอกาสไปร่วมบุญจารึกชื่อนามสกุลเขียนแผ่นทองสร้างพระสร้างเทพนะคะรวมถึงองค์สุดท้ายค่ะก็คือใครเจ็บป่วยนะคะไม่สบายนะคะมีโรคเวรโรคกรรมมีทุกทั้งกายทุกทั้งใจรีบไป Imperial World สำโรงเลยค่ะไปเขียนแผ่นทองหรือว่าร่วมบุญร่วมสร้างนะคะองค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ค่ะองค์นี้จะประดิษฐานที่วัดศาลาลอยจังหวัดนครราชสีมานะคะจะมีพิธีการเททองนะคะในวันที่ สอง มิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ค่ะในช่วงเกือบจะกลางกลางปีเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมไปที่ห้างอยู่แล้วปกติก็ไม่มีเวลาหรือติดภารกิจไม่สะดวกที่จะไปที่วัดไม่สะดวกที่จะไปเขียนแผ่นทองที่วัดคุณผู้ชมพลาดไม่ได้กับการไปที่ Imperial World สำโรงนะคะที่ Event Hall ชั้น บี เอฟ ค่ะคุณผู้ชมก็จะได้เขียนแผ่นทองสร้างพระสร้างเทพหล่อองค์พระปฏิมาเนี่ยร่วมบุญกันเสมือนว่าไปที่วัดเลยนะคะพลาดไม่ได้แล้วนอกจากนั้นนะคะนอกจากการให้คุณผู้ชมได้ร่วมทำบุญสร้างพระด้วยแล้วเนี่ยนะคะในช่วงวันดังกล่าวเนี่ยอาจารย์ลักษณ์นะคะก็ยังจะไปพบปะกับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าแทบทุกวันเลยนะคะของการจัดงานโดยวันแรกเนี่ยอาจารย์ลักษณ์จะไปในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คุณผู้ชมที่วันศุกร์เนาะวันศุกร์สัปดาห์วันศุกร์ที่หนึ่งคุณผู้ชมเลิกงานแล้วเนี่ยนะคะในช่วงเวลาเย็นๆค่ะเย็นย่ำหน่อยประมาณหกโมงเย็นเนี่ยอาจารย์ลักษณ์ก็จะไปฟันธงดวงชะตาสิบสองราศีปีมะเส็งแหมใครคิดถึงอาจารย์ลักษณ์พลาดไม่ได้นะคะต้องรีบไปกันเลยทีเดียวและอาจารย์ลักษณ์ยังมาพร้อมกับวัตถุมงคลมาแจกให้กับคุณผู้ชมในงานด้วยนอกจากอาจารย์ลักษณ์แล้วนะคะก็ยังจะมีอีกสองท่านค่ะก็คือเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพนะคะก็จะมีอาจารย์ธนากรตันอวัชนาการนะคะสินแสมังกรเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของศาสตร์จีนอาจารย์ก็จะมาเหมือนกันค่ะถ้าใครมีโอกาสได้ไปห้างก็ไปติดตามกิจกรรมนะคะรายละเอียดได้เลยที่ห้างเนี่ยก็คงจะมีบอร์ดแจ้งกิจกรรมในแต่ละวันให้คุณผู้ชมได้ทราบอาจารย์ธนากรเนี่ยนะคะจะมา พูดถึงดวงจีนนะคะปีชงปีฮะใครดีใครไม่ดีอย่างไรอาจารย์ก็จะมาพบกับคุณผู้ชมเหมือนกันแล้วก็ไฮไลท์ของงานค่ะ มีพิธีการปัดตัวสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะก็คือในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลยนะคะที่ Imperial World สำโรงแล้วก็วันอังคารที่สิบสองกุมภาพันธ์ค่ะก็คือวันจันทร์ที่สิบเอ็ดวันอังคารที่สิบสองนะคะจะมีพิธีปัดตัวสะเดาะเคราะห์ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดปีกุลปีมะเสงปีวอกนะคะแล้วก็ปีขานควรไปร่วมทำพิธีนี้อย่างมากจะมีการประกอบพิธีนะคะโดยสินแสนาวินอมิตาเรืองกิจและอาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศค่ะโดย นำรายได้นะคะจากการปัดตัวสะเดาะเคราะห์ที่คุณผู้ชมไปร่วมบุญเนี่ยนะคะในการประกอบพิธีกรรมนำรายได้มอบให้กับพุทธสถานจีเต็กลิมนะคะจังหวัดนครนายกค่ะแล้วในวันสุดท้ายของงานก็จะได้พบกับสินแสสองท่านและอาจารย์ลักษณ์ครบถ้วนเลยทั้งอาจารย์ธนากรสินแสนาวินรวมถึงอาจารย์ลักษณ์เนี่ยนะคะจะมาเอ่อทำพิธีปัดตัวสะเดาะเคราะห์ก็คือเอาง่ายๆว่าคุณผู้ชมสะดวกในวันที่สิบเอ็ดหรือวันที่สิบสองก็หาโอกาสไปร่วมพิธีก็แล้วกันเป็นมงคลจริงๆส่วนรายละเอียดในแต่ละวันถ้าในแต่ละสัปดาห์แก้วนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้แก้วก็จะมาแจ้งให้ทราบนะคะเรื่องสุดท้ายค่ะทัวร์ไหว้พระเสริมมงคลนะคะเสริมโชคลาภปัดตัวแก้เคราะห์ปีชงนำคณะทัวร์โดยนะคะอาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศนะคะแล้วก็สินแสนาวินอมิตาเรืองกิจค่ะเดินทางในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก นะคะ ไปที่พุทธสถานจีเต็กลิมนครนายกและวัดจีนประชาสโมสรคือวัดเล่งหกยี่ที่แปดริ้วฉะเชิงเทราค่ะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่านละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ใครที่อยากร่วมบุญก็สามารถจับจองสอบถามได้เลยค่ะ ที่สถาบันพยากรศาสตร์นะคะ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง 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 ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง หก ค่ะ นี่ก็คือข้อมูลดีๆ รับตรุษจีนเลยนะคะ คุณผู้ชมที่ไม่สะดวกไปทัวร์ในวันที่ สิบหก ก็ไปร่วมในงานที่ศูนย์การค้า Imperial World สำโรงได้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ตามที่แก้วได้บอกไป หรือว่าถ้าใครสะดวกไปร่วมเดินทางไปทัวร์กับอาจารย์ลักษณ์ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ตอนนี้ก็ต้องรีบจับจองเลยนะคะ ในวันดังกล่าวในวันไปทัวร์ก็อาจารย์ลักษณ์ก็จะนำปัดตัวสะเดาะเคราะห์ด้วยสำหรับคณะทัวร์ ส่วนคนที่ไม่ได้ไปทัวร์ก็ไม่ต้องน้อยใจค่ะ ก่อนที่อาจารย์ลักษณ์จะนำคณะทัวร์เดินทางในวันที่ สิบหก เนี่ยก็จะมีพิธีการปัดตัวสะเดาะเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมที่วัดบัวขวัญเป็นกรณีพิเศษ เรียกได้ว่าจุใจจริงๆ อาจารย์ลักษณ์ทำให้กับคุณผู้ชมแล้วก็แฟนคลับจริงๆ พลาดไม่ได้นะคะ ใครเกิดปีชงต้องไป ส่วนใครที่ไม่ได้เกิดปีชงไปปัดตัวสะเดาะเคราะห์ก็จะเป็นการปัดสิ่งร้ายๆออกจากตัวค่ะ นี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ ที่แก้วนำมามอบให้กับแฟนๆรายการฟันธงวาไรตี้สำหรับคุณผู้ชมที่ชมคลิปดวงชะตานะคะ แล้วอยากได้วัตถุมงคลดีๆเอาไว้บูชาครอบครองค่ะ คุณผู้ชมสามารถนะคะติดตามได้ค่ะ เข้าไปเยี่ยมชมหรือเช่าบูชาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พระดีหนึ่งศูนย์แปด ดอท คอม นะคะ เว็บไซต์นี้มีวัตถุมงคล ให้คุณผู้ชมได้เลือกเช่าบูชา แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันพยากรศาสตร์ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะติดต่อสื่อสารกับแก้วนะคะ ก็ตอนนี้แก้วเปิดรับพยากรณ์ดวงชะตาฟรีแล้วนะคะ ก็ทำเต็มกำลังให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการเป็นแฟนรายการ แล้วก็ติดตามผลงานของแก้วนะคะ ก็เข้าไปติดตามแก้วได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แก้วนพเก้า ค่ะ แล้วก็หมดรายการขอหมดเวลาของรายการฟันธงวาไรตี้แล้วนะคะ พบกับแก้วได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้า มีมงคลบุญเฉพาะวันตรุษจีนค่ะ วันที่ เก้า วันที่ สิบ กุมภาพันธ์มีมงคลบุญอะไรดีๆ คุณผู้ชมต้องติดตามรายการฟันธงวาไรตี้ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แก้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งพร้อม